สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาใหม่ครับ มาทานสปาเกตตี้ครับ ผัดพี่น้อง มีผักคือเก่าครับ กรอบๆ ครับ แซ่บครับพี่น้อง นี่มาประเภทเส้นครับ ใส่มะขามเปียกพี่น้อง เอาออกครับ แซ่บหลายพี่น้อง เห็นไหม มื้อนี้เมนูนี้ครับ พอไปเท่านี้พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องสู่ทุกคนครับ กับกิริยาท่าทางนะครับ ในการกินบ่สุภาพประการใดครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนนะครับ ที่คอยรับชมคลิป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจเบิ้มมาตลอดครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องอีกไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ